ครับอืม
เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็
วันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ย
ครับ
ฉันเปิดร้านหมูกระทะ ไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ย พอถึงสิ้นเดือนเนี่ย จะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ตามนี่ ขอโทษครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะหึถ้าแกทำผิดอีกเนี่ย ฉันไล่แกออกแน่ เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเลย
ทำเลย
ครับ
คิดครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
โอ้ย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำไปแล้วเข้าเฮ้ย
ครับ
Make a word with
คุณ
a, t, at
ที่ครับ
to match the picture. Cat, at, cat, bat, b, b, at, bat, hat, at, hat, rat, r, at, rat. Awesome! You know bat, cat, hat, rat.
เฮ้ย ไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ แก้วฉันแตกหมดแล้ว จะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอฮึวันก่อนเนี่ยนะ แกทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็ง ฮะ วันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้า ฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้า แล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอ ฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
อื มฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลย ฉันไล่แกออก นี่ แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ย ฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นเนี่ยไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้ เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไป ฉันไล่แกออกแล้ว ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ไก่ทอดมัน
ออกไป
อ่า
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
กลับ
มานี่เลยตรงนี้เลยลูก เจ๊ นี่อะน้ำซุปสูตรต้นตระกูลเจ๊อะ
โอ้ไม่ใช่นะคะ เจว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนเลยค่ะ
ผิดพลาดบ้าบอเลยตบอยู่ในกาน้ำร้อนขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องเจ๊ถึงที่สุดเลยเคยดูนะจะให้ร้านเจ๊เลย
โอ้ใจะใจเย็นๆก่อนนะคะ
ไม่เย็นแล้ว
อุ๊ยมันเข้ามาอยู่ได้ไงอ่ะ
เป็นไงบ้างลูก
อืมขมมากเลยค่ะ
มันน่าโดนฆ่าทั้งขวัญบานแน่ๆเจ๊อยากเกี่ยวกับฉันดินนะ
โห นี่ แกโกงลูกค้าทุกคนเลยปะเนี่ย ทุกคนมาดู
ทุกคนมาดูแล้วมาดูกันมีกันก่อนนะครับ
มาเร็ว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  ไอ้พ่อข้าหัวหมอโกงตาช่างมาเร็วโกงตรงไหน
ลูกกาหัวมากปากกะปิ
แกอย่ามาปากปั๊มนะฉันเอาเชือกผูกไว้ตรงเนี้ยฉันไม่ได้โกงพวกแกหน่อย ปักปั๊มเหรอ ดูนี่
นี่ดู
อ้าว ไอ้พวกรังแกคนจน รังแกคนจนนี่หว่าอืมไปดีกว่าเว้ยเฮ้ยไปไหน
เฮ้ยจะไปไหนจ๊ะ
อยู่นี่
เฮ้ย พวกเราล้อมไว้อย่าให้มันหนี
เออเออพี่ครับปล่อยผมนะครับ
ปืนพี่ครับ
ผมขอโทษนะครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ปล่อยผมนะนะนะ นี่ไอ้พวกคนเลวเนี่ยเวลาทำผิดนะ
เออ
ไม่คิด แล้วเวลาโดนจับได้ก็มาร้องขอแบบนี้
ได้เวลาแล้วนะ
ฉันจะแจ้งตำรวจจับแกดำเนินคดีแกถึงที่สุดเลยแกติดคุกยาวแน่
ฉันจะแจ้งเดอะบอลมากะปิที่กรุงเทพกีฬาเจ็ดให้ถึงที่สุดเลยแก GPS ยาวๆไปเลย
พี่ผมขอร้องครับ อย่าอย่าแจ้งความเลยนะครับนะ
อยากให้คิดถึงให้พี่ไปใช่ไหม
นะครับผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำอีกแล้วนะ พี่ปล่อยผมนะนะนะสงสารลูกนกลูกกาเลยนะ
นี่แล้วแกไม่สงสารลูกค้าคนอื่นที่แกโกงเงินไปบ้างเหรอ
เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปได้ทางจะมีที่เซ็นนักเรียนแกไม่มีสิทธิ์
เขาไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นแกเองก็ไม่มีสิทธิ์ ถ้าแกอยากเรียกร้องนะโน่นไปเรียกร้องกับตำรวจโน่น
ถ้าจะ รอแค่ไปไปดูคุยกันที่ประเทศไป
เออ
ไปเลยไป
เลยไปครับครับแล้วครับ
ไป ไปเลยไป
เออ
ผมมาขอร้องนะพี่ปล่อย
เออ
ไม่ต้องมาขอร้อง
ไม่ต้องไปสมัยอะไรทั้งนั้นแล้ว
ไป
โอเค โอเค GPS